มาแล้วครับเพื่อนๆ Mercedes-Benz S สามร้อย L AMG ตัวแท้ปี สองพันแปด ราคาเวอร์วังวันนี้ถูกที่สุดในตลาดกับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีอีกแล้วครับ รถพรีเมียมหรูหรามีระดับราคาหลายล้านบาทวันนี้โอ้โหครับ จับต้องกันได้แล้วครับ ได้สีบรอนซ์เงินสวยๆครับ ช่วงล่างดีมากๆครับ คันนี้ลองขับกันได้ครับ ไมล์แสนต้นๆเองครับ ไมล์แท้ครับเพื่อนๆ รถจอดอยู่เรียบด่วนรามอินทราเป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่มีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย กว่าคันครับเพื่อนๆ วันนี้ที่ช่องของเราเลือกคัดสรรรถดีๆ รถงามๆมาแล้วครับ และคุ้มค่าที่สุดครับ ราคานี้งดต่อครับเพื่อนๆ ไม่บวก Vat ด้วยนะครับ ซื้อสดบัตรประชาชนใบเดียวราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ลดราคา เจ็ดแปด ล้านไปขับขี่เลยครับ โอ้โหครับ ภายในนี่ไม่ต้องพูดถึงเครื่องยนต์นะครับ เงียบกริบเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขับขี่ไปใช้งานกันได้เลยทีเดียวครับ ใครที่เป็นแฟนคลับรถรุ่นนี้อยู่ครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ไม่ต้องมีรายละเอียดอะไรเลยครับ เขารู้อยู่แล้วครับ ว่ารถ detail แบบนี้ เครื่องแบบนี้ ช่วงล่างแบบนี้ไปทดลองขับแล้วจบแน่นอนครับ รถเข้ามาแล้วเพื่อนๆ จองผ่านร้านขั้นต่ำ สามพัน บาทครับ ย้ำต้องจองผ่านร้านครับ ที่ศูนย์รถยนต์ที่เรียบด่วนรามอินทราวันนี้คัดมาให้แล้ว ใครสนใจครับ นัดหมายกันได้เลยครับ หรืออยากจะเข้ามาชมรถครับ มาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ วันนี้ไปดูคลิปเต็มๆกันก่อนครับ โอ้โหครับ เป็นไงครับ ภายในเนี่ยสภาพนางฟ้าสุดๆครับ เบาะอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเพื่อนๆครับ โอ้โหครับ ขับขี่นี้หล่องามๆเลยครับ สนใจแอดไลน์ด่วนหรือโทรมาด่วนครับ ห้ามพลาดคันนี้